สวัสดีค่ะทุกคน ช่องป้าปันปัน แบ่งปันเรื่องราวนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังถึงเรื่องการสอบ STOU-ept ก่อนจบการศึกษาของมสธ ซึ่งตัวป้าเองก็ได้เรียนมสธมาใบนี้เป็นใบที่ 5 ด้วยวัยที่เยอะพอสมควรคืออายุ 55 ปี และทิ้งภาษาอังกฤษไปยาวนานมากกว่า 30 ปี ก็ไม่ใช่กังวลน้อยนะคะ กังวลมากถึงมากที่สุดนะคะ ก็ได้พยายามเตรียมตัวนะคะ ที่จะอ่านหนังสือก็คือต้องไปหาหนังสือมาก็ search ในเน็ตก็เจอหนังสือของครูหวานนะคะ ซึ่งเป็น Basic English Grammar แล้วก็ English Grammar แล้วก็ดูใน Facebook แล้วก็ YouTube ของช่องของครูหวานออนแอร์นะคะ แล้วก็พอใกล้จะถึงวันสอบก็ได้ไปสมัครเข้าสอบตามวันเวลาที่กำหนดนะคะ วิชาสุดท้ายผ่านแล้วก็สมัครทันทีเลยนะคะ แล้วก็ป้าเองก็ทำคอมพิวเตอร์ไม่ค่อยเป็น ก็พยายามทำด้วยตัวเอง แล้วก็ได้ e-ticket มาแล้วก็เตรียมตัวไปสอบนะคะ ก็มันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด ก็คือยังไงภาคปริญญาตรีเนี่ยก็ไม่มีผลเกณฑ์ว่าผ่านไม่ผ่านนะคะ ก็ป้าเรียนปริญญาทั้งหมด 7 ใบ ใบแรกก็จบที่มศว วทบสุขศึกษาเกียรตินิยมอันดับ 2 นะคะ ก็วุฒิสูงสุดก็เรียนวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตการจัดการสิ่งแวดล้อมที่นิด้านะคะ แล้วมาเรียนของมสธอีก 5 ใบ ใบนี้เป็นใบสุดท้ายของชีวิตแล้วล่ะค่ะ แล้วก็เป็นครั้งแรกของมสธที่มีจัดให้มีการสอบภาษาอังกฤษก่อนจบนะคะ ก็จะเล่าคร่าวๆให้ฟังมารีวิวให้ฟังนะคะ จะได้ไม่ต้องกังวลใจก็คือเตรียมตัวให้พร้อมทำเท่าที่เราทำได้ ถ้าไม่ได้ก็ทิ้งมันไปนะคะ ส่วนสำคัญของการสอบนะคะ ก็จะแบ่งเป็น part ต่างๆนะคะ ทั้ง 3 part อันนี้คือผลการสอบของป้า ก็จะอยู่ในระดับ B1 ทั้ง 3 ส่วนนะคะ ก็เป็นที่น่าพอใจเพราะว่าเราทิ้งภาษาอังกฤษมานานกว่า 30 ปีได้แค่นี้ก็ดีแล้วนะคะ ในส่วนของ part ที่จะสอบนะคะ ก็จะสอบในเรื่องของ listening 1 ส่วน แล้วก็ reading นะคะ แล้วก็ Part ที่3อ๋อ part ที่2เป็น structure ก่อนนะคะ แล้วก็ reading ในส่วนของ การฟังเนี่ย เท่าที่จำได้นะคะ ก็จะเป็น พูดถึงภาพแล้วก็อธิบายภาพ แต่เขาจะไม่ได้พูด ตรงๆนะคะ ก็จะอ้อมไปอ้อมมาที่จำได้ก็คือ มีภาพ ผ้าพันคอปากกา แล้วก็หนังสือแต่สุดท้ายสรุปก็เป็นต้องดูคำตอบสุดท้ายว่าคืออะไรนะคะ ก็ ข้อถัดมา ในส่วนที่ถัดมาก็จะเป็น คำ อธิบายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของมีนาฬิกามาอยู่3นาฬิกามาอยู่3 3 3 อันนะคะ ก็จะบอกเวลา 3 เวลาซึ่งต่างกันนะคะ แล้วก็ ฟังเสียงเขาอธิบายไปว่า เขา มารถจะออกตอนนี้เวลากี่โมง รถจะออก เท่าเวลากี่โมง แล้วเขารอเพื่อนตอนกี่โมงนะคะเขาจะถามว่ารถออกเวลาเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นก็ต้องค่อยๆฟังให้ดี แต่ข้อสอบของมสธนี่ค่อนข้างชัดเจนในเรื่องที่ เสียงภาษาอังกฤษของฝรั่งน่ะค่อนข้างชัดเจนค่ะ ก็ถึงแม้ว่าป้าจะ ไม่ค่อยจะสันทัดนัก แต่ก็พยายามทำให้ได้ด้วยดีนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการนัดหมายนะคะ เป็นการต่อรองวันที่นัดหมายกันระหว่างหมอกับคนไข้นะคะ ก็ต้องฟังให้ดีเหมือนกันนะคะ ว่า สุดท้ายแล้ว เขาโอเคกันที่วันไหนก็ต้องตั้งใจฟังให้ดีก่อนจะสรุปนะคะ แล้วส่วนต่อไปก็คือของการ นัดหมาย เช่นนัดหมายมีโรงแรมอยู่ 3 ข้อโรงแรม 1ยกตัวอย่างโรงแรม A โรงแรม B โรงแรม C สรุปแล้วเขาก็คุยกัน 2 คนว่า โรงแรม A โรงแรม B โรงแรม C เนี่ย มันยังไงใครชอบใครไม่ชอบแล้วสรุปแล้วเขาโอเคกับที่โรงแรมไหนนะคะ ส่วนเรื่องของการจับคู่เนี่ยก็จะเป็นส่วนของ เรื่องกีฬากิจกรรมในแต่ละวันของคนคนหนึ่งว่า คนคนนี้ ทั้งวันเขาทำอะไรบ้าง แล้วเขาต้องฟังให้ดีแล้วก็สรุปมากานะคะ ส่วนในเรื่องของการจับคู่ถูกผิด ก็ไม่ยากอย่างที่คิดแล้วก็จะบอกว่า ในส่วนของ listening เนี่ย ป้าเองอะทำไม่ทัน เพราะว่ามัวแต่ไปคิดมากจริงๆเนี่ย โอกาสที่กาไปเช่น ผิดถูกเนี่ยกาให้ครบก่อน เนี่ยป้าทำไม่ทันไป2ข้อมันก็เลย พอหมดเวลาเขาก็จะตัดเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นส่วนของ part ที่ 2 ในเรื่องของ structure ก็จะเป็นอะไรที่เป็น basic ที่ไม่ถ้า เราอ่านเพิ่มเติมไปก็ไม่น่ามีปัญหาแล้วทดลองทำแบบฝึกหัดนะคะ ก็จะไป if clause นะคะ มีเรื่อง tense เรื่องของ passive voice แล้วก็คำศัพท์ความหมายที่ตรงกัน อาจจะลึกไปนิดนึง แล้วก็วิธีการเรียง adjective นะคะ เรียงยังไงมันมีอยู่ประมาณหนึ่งข้อนะคะ แล้วก็ส่วนอื่นก็ไม่ได้ยากจนเกินไปพอจะทำได้นะคะ ในส่วนของ part ที่ 3 เรื่อง reading เนี่ย จะเป็นอะไรที่ยากสำหรับป้ามาก แต่ก็ผ่านมาด้วยดีนะคะ ก็จะบอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นทำเท่าที่เราทำได้ ถ้าเราทำไม่ได้ก็ let it go ช่างช่างมันนะคะ พอถึงข้อที่ 3 เนี่ย ก็พยายามจับใจความให้ได้ แล้วก็ตรงมันจะมีจับใจความให้ได้ แล้วก็เอาเข้ากับในเรื่องที่ควรจะเป็นของเนื้อหาในเรื่อง เช่นที่เจอนะคะก็จะเป็นเรื่องของไวรัสตัวหนึ่งซึ่งมีการแพร่กระจายคล้ายๆกับโควิดนะคะแต่ไม่ใช่โควิด เป็นเรื่องของไวรัส แล้วก็อาการที่ออกมามีอะไรบ้าง เขาจะให้เราถามว่าอาการคืออะไร แล้วก็ต้องไปพบหมอไหมหรือกินแค่ยา แล้วก็การกักกันตัวมีเท่าไหร่ คือบางครั้งเนี่ยเราก็เอาความรู้ที่เรามีความน่าจะเป็นที่เราคิดว่ามันน่าจะเนี่ยผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ก็ขอให้กำลังใจทุกคนก็เป็นคลิปเล็ก ๆ ที่ป้าอยากจะส่งให้กับทุกคนนะคะ การเรียนไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ แต่ป้าคงไม่ไหวแค่คงจบแค่ใบนี้ใบสุดท้ายอของอายุในอายุ 55 ปีนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ